สวัสดีค่ะช่างอรัญ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้อีกหนึ่ง
มา
EP นะคะ โอ
วันนี้แดดดี
้
ร้อนมาก
เมื่อวานครึ้มฟ้าครึ้มฝน
วันนี้แดดดีร้อนมาก
EP 10-66 ค่ะ
ครับ วันนี้เรามา
เดี๋ยวดูบนโต๊ะก่อน เผื่อบางท่านที่ไม่ได้ดู EP เมื่อวานนะคะ ก็จะได้เห็น ว่า เผื่อถูกใจ
ดูไปชอบแบบไหนทักทายมาได้นะครับ
ค่ะเผื่อถูกใจนะคะ เผื่อถูกใจ นี่นะคะรีวิวให้ดูช้าๆเผื่อถูกใจ เล่มไหนก็ทักมาสอบถามกันหลังไมค์ได้ราคาถูกใจ อากาศเริ่มอบอุ่นนะคะ โอ้ยฟังเสียงวันนี้เล่มไหนดีคะ
วันนี้เรามา
โอ้ถูกใจค่ะ
มีดพกเข้าป่าดีกว่าครับ นี่ครับ
น้ำหนักก็น่าจะเหมาะมือเลย
ครับผม
เดี๋ยวดูค่ะอย่าเพิ่งวัดค่ะขอดู หมุนมีดให้ดูก่อนนะคะว่า ไม่ใช่ค่ะช่างอรัญหมุนมีดไม่ใช่หมุนช่างอรัญ
เอาหมุนนะครับ
โอ้ ย เผลอไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ เล่มนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เล่มนี้
ปกติพันกว่า
ปกติต้องอยู่
ลดอีกแล้วลดนะลดนะคะช่วงนี้ลดนะคะ
<laughs> ช่วงนี้ลดแหลกครับปกติอยู่ที่ 1,350 ครับ
ค่ะ
วันนี้
50% ก็แล้วกันได้ไหมคะ
เอาไปเลยครับ650
รวมส่ง
รวมส่งให้ด้วยครับ
โอเคค่ะราคาสบายกระเป๋า
650รวมส่งให้ด้วยเลยครับ ครับ
ค่ะช่วยวัดขนาดค่ะของใบค่ะ
ขนาดนะครับ ใบยาว9นิ้ว
9 นิ้วค่ะใบกว้างค่ะ
ใบกว้างสุด 2.3 นิ้ว
ค่ะสันค่ะ
สันหนา 5 มิลครับ
ด้ามก็ยาวค่ะ
ด้ามยาว 5 นิ้วครับ
5 นิ้วเป็นไม้อะไรคะ
อันนี้ไม้ประดู่ครับ
ไม้ประดู่ลายนะคะค่ะ
ครับผมเดี๋ยวดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักกำลังดีครับผมเข้าป่า
น้ำหนัก ไม่ต้องไปทิ้งกลางทางใช่ไหมคะ
ครับผม600 กรัม
โอเคค่ะน้ำหนักกำลังดีฟันเหมาะนะคะ ตามไปเลยได้ไหมคะ
งั้นไปดูทดสอบ
ค่ะ เพราะว่าร้อนค่ะแดดเริ่มมาอีกแล้วค่ะ ถ่ายเช้าก่อแล้วถ่ายกลางวันก่อแล้วโอ้โห ถ้าเราทำห้องแอร์แล้วก็ทดสอบก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทดสอบในห้องแอร์เลย
อันตรายใช่ไหมคะ
ครับ ดูนะฮะความคม
เดี๋ยวนะคะขอขยับเข้าไปใกล้ๆก่อน ค่ะ จะได้เห็นการตัดกระดาษได้ยินเสียงชัดๆนะคะ คมนานคมทนคมเฉียบเหมือนเดิมค่ะถอยออกมาหน่อยค่ะ
ครับ
เสียวพุง ฟังเสียงนะคะ แรงไม่ตก ความคมยังเหมือนเดิม คมเฉียบ สองสามจึ๊บ ไม้นี่หนาประมาณกี่นิ้วคะเนี่ย
ไม้หนานิ้วครึ่งครับ
ไม้หน้าสามหน้าสี่อะไรได้ไหมคะเนี่ย
ไม้หนานิ้วครึ่งเนี่ยฟันลงสบายสบาย
ตัดกระดาษให้ดูอีกรอบหนึ่ง เพื่อตอกย้ำความคม คมนาน คมทน คมจัดนะคะ
นะครับ ลื่นปื๊ด
ไม่มีติดขัดเลยนะคะ
ไม่มีติดขัดครับ
แล้วก็เช็คว่าคมบิ่นหรือเปล่า อีกทีหนึ่งใกล้ๆเลยนะคะ คราวนี้หมุนค่ะช่างอรัญค่ะหมุนมีดนะคะ ค่ะ ไม่ใช่หมุนช่างอรัญนะคะ
เห็นไหมครับ
ค่ะช่างอรัญ
สภาพ คงเดิม
สุกเขาเรียกอะไรนะคะ ไม่บินนะคะ ความคมคมนานคมทน
คมนานนะฮะเหล็กตัวนี้คมนานมาก
ค่ะ ใบ
ใช้ได้นานเลยครับ
เลื่อยวงเดือน
ลืมหินลับมีดไปเลย
อ๋อค่ะ
ครับผม สนใจทักมานะครับเล่มนี้
EP ค่ะ
ช่วงนี้ให้พิเศษเลยครับ650 รวมส่ง
รวมส่ง ถ้าปลายทางก็เก็บเพิ่มอีกสัก20บาท
ปลายทางขอเพิ่ม20 บาทนะครับ
ค่ะ เพราะว่ามีค่าธรรมเนียมเนาะ
ค่าคนส่งของ
ค่ะ ใช่ ไม่เขาจะมีค่าเรียกเก็บ
อ๋อล่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะช่างอรัญ
โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ